สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมมีความรู้ดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อ ต้องขออ่านนะครับกลัวใช้คำพูดผิดนะฮะ จะใช้พระสมเด็จ ที่ใส่ตลับพระแล้วมิให้เสียหายจะใช้อย่างไรนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามผมมาตลอดคลิปล่าสุดที่ผ่านไปเนี่ยผมใช้หัวข้อว่าทำไมคนจึงนิยมใช้พระสมเด็จใส่ตลับพระมากกว่าเลี่ยมพลาสติกกันน้ำท่านผู้ชมคงจำได้ใช่ไหมครับคราวนี้เหมือนเป็นภาคสองว่างั้นเถอะนะฮะเมื่อท่านนำพระสมเด็จไปใส่ตลับแล้วเนี่ยและทีนี้จะใช้พระอย่างไรครับ นะฮะเพื่อไม่ให้พระเสียหาย ดีไหมครับคราวนี้นะฮะผมก็จะมาแบ่งปันความรู้นะครับท่านผู้ชมก็ลองฟังดูนะครับผมก็ค่อนข้างจะเป็นคนรุ่นเก่าหน่อยนะฮะนะครับนะฮะก็ ก็อาจจะร่วมสมัยกับน้องๆรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นที่เก่งๆกันหลายคนเลยตอนนี้นะครับ นะแต่ผมก็มีวิธีของผมนะฮะแล้วก็วิธีของผมก็ ดูแล้วจะเข้าท่าหรือเปล่าก็สุดแท้แต่ท่านจะไปคิดนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ ครับเมื่อเรามีพระสมเด็จนะครับสมมติว่านี่เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นร้อยแปดปีของผมนะสมมติว่าจะเป็นตลับอันนี้เป็นตลับนะจะเป็นตลับเงินตลับทองหรือตลับสแตนเลสก็ตามอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะเออแล้วก็มียางหนุนรองเห็นไหมฮะมียางหนุนรองอยู่เห็นไหมครับนะฮะ นะครับจะใช้ยังไงเพื่อเมื่อใส่สมเด็จแล้วไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนะแต่มันมาเลี่ยมใส่ตลับเนี่ยมาใส่ตลับเนี่ย จะใช้ยังไงไม่ให้เสียไม่ให้พระเสียหายหรือทนุถนอมพระที่สุดนะครับผมเริ่มเลยนะครับประการแรกเลยนะครับประการแรกเลยนะครับพระสมเด็จที่ใส่ตลับมันจะมีขอบเห็นไหมฮะมันจะมีขอบอยู่ใช่ไหมซึ่งน้ำหรือเหงื่ออาจจะซึมผ่านไปได้หรือละอองไอเหงื่อนะครับผมก็ใช้วิธีอย่างนี้ครับบ้านๆครับผมก็จะใช้สกอตเทปนะใช้สกอตเทปสวยๆบางๆแปะติดรอบ ปิดรอบตรงนี้นะฮะ คือเราไม่ได้ไปอวดใครถูกไหมครับก็ปิดรอบตรงนี้แต่ถ้าเป็นตลับทองคงไม่ทำนะฮะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับถ้าเป็นตลับสแตนเลสนะครับนะฮะถ้าเกิดผมกลัวจะโดนเหงื่อมากผมก็จะใช้ วิธีที่หนึ่งคือผมใช้สกอตเทปปิดรอบข้างนะครับ เพื่อกันไว้หนึ่งรอบนะครับ แต่ท่านจะทำหรือไม่ทำก็ได้ นะครับนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองนะครับเวลาท่านจะใช้พระสมเด็จที่ใส่ตลับ นะอย่างที่ผมบอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นตลับทองเลยนะฮะปิดหน้าปิดหลังปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหลังหรือเปิดหน้าปิดหลังหรือจะเป็นตลับเงินหรือเป็นสแตนเลสก็ตามเนี่ยนะครับถ้าท่านจะใช้พระสมเด็จเนี่ย ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับจริงๆเป็นเสื้อสปอร์ตก็ได้นะผมแนะนำให้ท่านใส่เสื้อกล้ามนะครับใส่เสื้อกล้ามแบบผมนี่ผมตั้งใจจริงๆวันนี้ผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เสื้อเสื้อเชิ้ตนะฮะผมใส่เสื้อเสื้อสปอร์ตโปโลนะครับแต่เพื่อมาทำคลิปเนี่ยผมต้องใส่เสื้อเชิ้ตให้ผู้ท่านให้ผู้ท่านผู้ชมชมนะครับและต้องใส่สีดำด้วยเพื่อจะได้ตัดกับโลหะ นะครับผมลงทุนใส่เนี่ยท่านต้องใส่เสื้อกล้ามนะครับแล้วพอท่านใส่เสื้อกล้ามเสร็จนะครับนี่นะฮะสมมุติว่าตรงเนี้ยนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยท่านก็ต้องใส่ตลับพระสมเด็จอยู่นอกเสื้อกล้ามครับนี่คือการใช้พระตลับสมเด็จนะฮะถ้าท่านใส่เสื้อเชิ้ตหรือใส่เสื้อสปอร์ตท่านต้องใส่เสื้อกล้าม เพราะอะไรครับเวลาท่านมีเหงื่อนะครับหรือละอองไอเหงื่อหรือละอองความร้อนนะครับท่านก็จะนะครับท่านก็จะเหงื่อเสื้อกล้ามมันจะซึมซับเหงื่อหรือไอร้อนไว้ชั้นหนึ่งผมก็ใช้แบบนี้นะครับก็ใช้แบบนี้นะฮะนะครับเนี่ยคือนี่วิธีที่สองนะฮะวิธีที่หนึ่งเอาสกอตเทปแปะนะครับวิธีที่สองนะครับก็เป็นเสื้อกล้ามนะครับ นะฮะแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับนะครับ นี่คือวิธีที่สองนะครับนะฮะวิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามครับใช้แหนบ นะฮะใช้แหนบอย่างเงี้ยนะครับ แหนบพระนะครับเป็นอันนี้ผมเป็นแหนบทองนะครับสมมุติว่าจะเป็น ตลับสแตนเลสตลับทองก็แล้วแต่เนี่ยใช้แหนบนะครับแล้วก็ใช้แหนบเนี่ย ใส่เป็นแหวนสปริงเห็นไหมฮะ นะฮะแล้วก็เสียบกับตลับพระอย่างนี้นะครับและก็ใส่ไปในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตต้องเป็นเสื้อเชิ้ตที่มีกระเป๋าด้วยนะอืมคนโบราณจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ เหนียบแหนบ เหน็บแหนบไปอย่างนี้ครับท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นะฮะ แหนบเนี่ยสแตนเลสก็มีนะฮะอันละร้อยกว่าบาทนะครับอย่างดีก็ร้อยกว่าบาทอย่างถูกก็มีหลายลายนะครับเป็นลายเชฟเฟอร์อย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยผมต้องใส่เสื้อสีดำมาเพื่อให้มันตัดให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะก็เป็นแหนบนะฮะพระก็จะอยู่ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตเห็นไหมฮะเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตนะฮะ นะฮะก็จะมีทั้งเสื้อกล้ามเสื้อเชิ้ตนะครับปกป้องนะครับ ปกป้องพระไม่ให้โดนเหงื่อหรือละไอไอความร้อนได้น้อยที่สุด ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่คือวิธีที่สาม นะฮะก็ใช้แหนบนะครับอย่างนี้ท่านต้องมีเสื้อเชิ้ตที่นะครับ ที่ มีกระเป๋านะครับนี่คือวิธีที่สามนะวิธีที่สี่นะครับวิธีที่สี่นะครับเป็นอีกแหวนสปริงอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะครับ นะมีทั้งสแตนเลสแล้วก็ทองคำแล้วก็เงินนะครับมีขายนะตามศูนย์พระใหญ่ๆหรืองานประกวดพระเครื่องนะครับเป็นห่วงสปริงอย่างนี้นะฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเป็นห่วงสปริงอย่างนี้นะ นะสามารถเข้าออกนะสมมุติว่านี่เป็นพระนะครับ ก็วิธีนี้ก็แขวนเการังดุมนะฮะรังดุมนะครับ ก็แขวนเข้าไปยกตัวอย่างนะฮะ เห็นไหมฮะแขวนกับลังดุมอย่างนี้เห็นไหมฮะอย่างนี้นะครับและก็ นะครับอ่าสมมุติว่าเราใส่อย่างนี้เนาะอ่าอย่างนี้นะครับเราก็แขวนลังดุมแล้วเอาพระเนี่ยเอาไว้ในเสื้ออย่างนี้ นะครับนี่เป็นวิธีที่ หนึ่ง วิธีที่สี่ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยฮะก็ แต่ก็ใส่เสื้อกล้ามอยู่ดีเห็นไหมฮะใส่เสื้อกล้ามอยู่ดีนะครับนะฮะแล้วก็เป็น เป็นแหวนสปริงนะครับที่เป็นกลมๆใส่กับห่วงลังดุม นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะวิธีการใช้พระ หรือตลับพระแล้วเวลาผมจะทำประจำเวลาเข้างานประกวดพระเครื่อง นะครับเข้าไปเดินในงานสนามพระเครื่องนะครับอยากจะโชว์พระก็เอาพระออกมาข้างนอกครับ นะครับก็ห้อยแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยครับ นะฮะแล้วโชว์เลยครับบางก็จะ มักจะเป็นเครื่องรางนะฮะสิงเสือหลวงพ่อเดิม สิงห์หลวงพ่อเดิมเสือหลวงพ่อปานเครื่องรางต่างๆเหรียญเม็ดแตงปู่ทวดหรือพระแพงๆตลับเพชรเล็กๆอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยเดินเข้าไปในพันทิพย์ใช่ไหมฮะเดินเข้าไปในสนามพระก็โชว์เลยนะฮะยิ่งถ้าเป็นเสื้อดำจะตัดกระทองมากเนี่ยผมต้องใส่เสื้อดำมาเพื่อให้ทุกท่านเห็นนะเพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะ ครับและนี่เป็นวิธีที่สี่นะครับนะฮะแหนบก็จะมีสแตนเลสแปดสิบบาทร้อยหนึ่งก็มีนะครับนี่ก็มีสปริงก็ประมาณ แปดสิบบาทแล้วก็ท่านก็ต้องมีก้ามปูด้วยนะเพื่อจะเปลี่ยนพระได้ถูกไหมครับนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะก้ามปูก็เป็นลักษณะนี้อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับก็มีทั้งก้ามปูสแตนเลสทองเงินมีหมดมีขายในสนามพระหมดครับตามกำลังทรัพย์ของท่านของผมอันนี้ก็ก็เป็นนาคนะฮะอันนี้ห่วงทองคำนะครับส่วนแหนบอันนี้ ก็เป็นแหนบ ทองคำสปริงทองคำก้ามปูอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับก็ ส่วนเอ่อ นะครับ ส่วนแหนบสปริงนี่ก็เป็นทองคำแล้วก็มีก้ามปูเปลี่ยนพระได้นะครับอันนี้คือวิธีถนอมพระที่ใส่ ตลับพระนะครับเป็นวิธีสี่วิธีที่ท่านสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันในคลิปนี้นะครับก็นะฮะ ก็ท่านก็เลือกเอาว่าสะดวกไหมจะใช้วิธีนี้ไหมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์เลยครับ รออยู่นะครับ เอฟ ซี ครับพี่โด่ง เอฟ ซี ครับอาจารย์โด่ง สวัสดีครับ